สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ขณะนี้ผมพาท่านมายังถนนจามเทวีลำปางห้างฉัตรสายเก่านะครับซึ่งขณะนี้เป็นเขตรอยต่อของพื้นที่ ของอำเภอเมืองลำปาง เข้าสู่เขตพื้นที่อำเภอห้างฉัตรครับระยะทาง เส้นทางนี้จากตัวเมืองลำปางไปถึงอำเภอห้างฉัตรก็อยู่ที่ประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองครับเป็นถนนสายเลี่ยงเมืองที่สามารถระบายการจราจรในพื้นที่ ตั้งแต่ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางหนองกระทิงนะครับมุ่งหน้า มาถนนสาย ลำปางห้างฉัตรสายเก่าหรือถนนจามเทวีนะครับซึ่งขณะนี้เส้นทางก็เป็นทางวิ่งการคมนาคมที่มีสองช่องทางวิ่งครับทำให้การจราจรเส้นทางนี้ เป็นจุดระบาย ยวดยานพาหนะที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เขตรอยต่อของจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็สามารถใช้เส้นทางนี้ และที่สำคัญครับเราพาท่านมายังถนนแห่งนี้ก็จะเป็นการแนะนำให้ แฟนรายการที่จะใช้ยวดยานในยามวันหยุด ในเทศกาลวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นวันหยุดชดเชยอีกวันหนึ่งครับ ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึง ธนาคารต่างๆก็เป็นวันหยุดชดเชยไปนะครับก็อยากจะให้ท่านใช้ เส้นทางนี้ ลองเดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสวนป่าทุ่งเกวียนและสถานที่ท่องเที่ยวที่กาดบ้านดอนครับท่านก็สามารถที่จะแวะ ครอบครัวของท่านมา รับประทานอาหารได้ครับ สองฝากถนน จามเทวีแห่งนี้ก็ยังมี ความเขียวขจี มีต้นไม้มีสวนป่าสวนชุมชนสองข้างทางเขียวเลยทีเดียวครับก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่อยากจะให้แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้ลองมาสัมผัสดูครับ หลังจากที่ท่านพาครอบครัวของท่านหรือเพื่อนร่วมงานเดินทางมาถนนสายนี้ก็ยังเป็นการพักผ่อน ในเรื่องความเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีความเขียวขจีทั้งสองฝากเลยครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านง้าวพิชัย นะครับ ครับก็สังเกตดูก็มียวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบธุรกิจก็ดี หรือคนที่เดินทางจากจากจากจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเลี้ยวเข้าอำเภอห้างฉัตร แล้วก็มุ่งหน้าไปเข้าสู่เมืองลำปางหรือจะเลี้ยวไปที่ทางแยก ห้วยเป้งไปที่อำเภอเมืองปานอำเภอแจ้ห่มครับเป็นเขตรอยต่อที่มีความสำคัญเลยทีเดียวครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง ได้พาท่านมายังถนนดั้งเดิมคู่กับเมืองลำปางมา เป็นร่วมระยะเวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวครับอันนี้ทางเข้าบ้านนอกคาเฟ่ก็ถือเป็นร้านอาหารอีกมุมหนึ่ง ที่เป็นทางเลือกให้กับ พี่น้องชาวลำปางหรือนักท่องเที่ยวที่สามารถ จะมาทดลองบรรยากาศของร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ชนบทอยู่ในพื้นที่ร่มไม้ชายคาที่เย็นสบายครับ ครับสังเกตดูสองฟากทางนี้ก็ยังมี ต้นไม้ ก็มีความหวังใจเหลือเกินครับว่า ความลดภาวะโลกร้อนหรือ ความชื้นในอากาศถ้าหาก สองฝั่งถนนของทุกเส้นทาง ของการดูแลของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้รณรงค์ให้มีการปลูกต้นไม้สองฝากทางนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้กับ ในเชิงระบบนิเวศวิทยาก็ดี ลดความ ร้อนในชั้นบรรยากาศเพิ่มความชุ่มชื้นในบรรยากาศก็จะทำให้ ความเป็นอยู่เรื่องสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนั้น ได้อยู่อย่างสุขสบายโดยอาศัยความเป็นธรรมชาติก็คือต้นไม้ที่จะคาย เอาอากาศออกซิเจน ให้กับ การ สูดลมหายใจของเราเพื่อสุขภาพอนามัยก็ถือว่าต้องอาศัยต้นไม้ นานาชนิดครับ ครับ และสองฝากถนนและเกาะกลางถนนตรงนี้ก็ยังมีดอกไม้ ต้นเฟื่องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ดีกรมทางหลวง แล้วก็พี่น้องชุมชนต่างๆครับได้ช่วยกันดูแลรักษา ถือว่าเป็นป่าไม้หรือป่าชุมชนเล็กๆสองฝากทาง ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ ลดภาวะโลกร้อนที่เรากำลังมีการรณรงค์อยู่ขณะนี้นะครับ ครับถ้าหากแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้เดินทางไม่ว่าจะมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงใหม่ลองทดลองใช้ ถนนสายจามเทวีลำปางห้างฉัตรสายเก่าโดยมุ่งหน้ามาจาก สะพานรัชดา ผ่านมายัง โรงเรียนพงศวัสดิ์วิทยานุเคราะห์เดิม แล้วผ่านตรงสนามกีฬากลางหนองกระทิงก็จะสามารถ มุ่งหน้ามายังพื้นที่อำเภออำฉัตรและทะลุไปถึงทางซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่ได้เลยทีเดียวครับสามารถที่จะลดล่นระยะเวลาการเดินทางประหยัด ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและที่สำคัญท่านยังได้ชมวิวทิวทัศน์สองฟากถนน ที่ผมกำลัง ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ท่านได้ ชมอยู่ขณะนี้ครับ นี่ครับโดยเฉพาะฟากซ้ายมือฝั่งทิศใต้ของถนนจามเทวี จะเห็นความเขียวนะครับทำให้เรามีความ เย็นตาแล้วก็มีความหวังว่า อุณหภูมิของพื้นที่ของจังหวัดลำปางปีนี้ ย่างเข้าสู่ในประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คงจะไม่เจออุณหภูมิที่สูงโด่งไปถึง สี่สิบ กว่าองศาครับก็อาศัยผืนป่า ที่อยู่ตามสองฟากทางอยู่ขณะนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งครับที่ในฐานะเป็นพลเมืองลำปางก็อยากจะให้มีการรณรงค์ การปลูกต้นไม้สองฟากทางหรือเป็นป่าชุมชนตามหัวไร่ปลายนาของพี่น้องประชาชนครับเรามาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับปลูกต้นไม้คนละต้นครับอันนี้ ฟากด้านทิศเหนือของถนนจามเทวีก็จะมีกลุ่มไม้ไผ่ กลุ่มไม้ยืนต้นนานาชนิดครับ ครับขณะนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับกำลัง ถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ เป็นช่องทางในการเรียนรู้ว่ามีอีกช่องทางหนึ่งครับที่ท่านสามารถที่จะเดินทางออกจากตัวเมืองนครลำปางนครแห่งความสุขจะมุ่งหน้าไปพื้นที่อำเภอห้างฉัตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกทางซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่ก็สามารถจะเดินทางไปได้เหมือนกันครับเส้นทางนี้เหมาะกับการพักผ่อนเหมาะกับการที่จะประหยัด ล่นระยะทางแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ครับอันนั้นก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน ชุมชนของพื้นที่ตำบลหนองหล่มอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ ครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อส่งความปรารถนาดีใน ยามเช้าของวันที่หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ถือว่า อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวครับก็ส่งความปรารถนาดีให้ท่านได้ ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวของท่านด้วยครับวันนี้รายการของเรา ขอได้รับเกียรติท่านได้กดไลค์ กดแชร์และกดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม